Be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเอาใจมือใหม่นะครับที่กำลังเริ่มศึกษาหัดเล่นหัดต่อ แอมจิ๋วนะครับว่ามีวิธีการต่อยังไงนะฮะ พอดีผมได้รับคำถามนะครับจากท่านผู้ชมนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับว่ามีวิธีการต่อ แจ็ค input ยังไงนะครับเพราะว่าหา ground หาซ้ายขวาไม่เจอนะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้นะครับในการต่อแจ็ค input ให้กับบอร์ดแอมจิ๋ว บอร์ดนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นบอร์ด สามสิบ วัตต์สเตอริโอนะครับเป็นระบบ สองจุดศูนย์ นะฮะ ข้อสังเกตนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีมิเตอร์ในการวัดนะครับ อ่าแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับสายอีกด้านหนึ่งนะครับสายสีขาวจะเป็นเสียงด้านซ้ายนะครับแล้วก็สายสีแดงจะเป็นเสียงด้านขวา และสายที่มีสีเดียวกันนะครับสีดำหรือว่าสีอื่นนะครับบางทีอาจจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ จะเป็นสาย ground นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีมิเตอร์นะครับก็จะง่ายนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ย่าน โอห์มมิเตอร์นะครับในการวัดนะฮะก็ตั้งมิเตอร์นะครับ ในย่านคูณหนึ่งโอห์มหรือว่าคูณสิบโอห์มนะครับ แล้วก็ zero adjust นะครับให้เข็มตีสเกลขึ้นสุดด้านขวานะครับพอดีอ่ามิเตอร์ผมอ่าฐานอ่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการวัดนะฮะ อ่าแล้ววิธีการวัดวัดยังไงก็หลังจากที่เราตั้งย่านโอห์มมิเตอร์แล้วนะครับ อ่า ground นะครับคือด้านในสุดนะครับด้านในสุดคือ ground อ่า เราก็มาแตะอีกด้านนึงนะครับนี่ถึงกันนี่ถึงกันก็แสดงว่าเส้นนี้เป็น ground อีกเส้นหนึ่ง ถึงกันก็แสดงว่า อ่าเส้นนี้เป็น ground เราก็เอามาจ้ำกันเลยนะครับ จ้ำกันเลย จ้ำกันเลยครับ นี่จ้ำกันเลย อ่าจุดนี้เราจะต่อเข้ากับ ground ของ power ครับนี่นะฮะ อ่ามาดูว่าสายสีขาวจะต่อกับขีดไหนนะครับของแจ็ค สามจุดห้า มิลนะ อ่า นี่ต่อขีดนอกนะครับ ต่อขีดนอก ต่อขีดนอกนะครับอีกเส้นหนึ่ง อ่าต่อขีดในนะครับ อันนี้เราไม่ต้องซีเรียสนะครับจะสลับก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าสัญญาณเขาแยกกันอยู่แล้วนะครับระหว่าง อาร์ แอล นะฮะ นี่นะครับเราสังเกตว่า อ่าตัวไหนเป็น ground ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอา ground ไป ไปพันจ้ำกับสัญญาณก็จะทำให้เสียงไม่ดังนะฮะ อ่ามีวิธีการแบบนี้ครับนี่นะฮะ หลังจากนั้นเราก็มาบัดกรีต่อเข้าเลยนะฮะ ครับหลังจากที่ทำการจ้ำสายแล้วนะครับ รู้ว่า อาร์ แอล นะครับอยู่จุดไหนนะฮะแล้วก็กราวอยู่จุดไหนนะครับ อ่า ก็มาทำการต่อนะครับ อ่าแบบนี้นะฮะ R L เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ อ่าเริ่มต้นที่สีขาวก่อนนะครับผมจะให้เข้าที่ L นะครับ ตัวนี้คือจุด Input นะครับสัญญาณเข้านะฮะ แล้วก็กราวอยู่กลางนะครับขากลางนะครับ อยู่ R อยู่ขอบนะครับ นี่นะฮะ โอเคเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับสัญญาณ Input ต่อแล้วนะครับนี่ Input ต่อแล้ว ต่อไปนะครับก็ไฟเลี้ยงนะครับตัวนี้เป็นไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงอ่ะผมก็จะใช้ อ่าเป็นแจ็ค ดี ซี ตัวเมียนะครับ อ่าไว้เสียบกับนี่นะครับเสียบกับอะแดปเตอร์สิบสองโวลต์นะครับไว้เสียบเข้าแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ด้านในจะเป็นขั้วบวกนะครับ ด้านนอกจะเป็นขั้วลบนะครับขอบนอกขอบนอกจะเป็นขั้วลบครับ แล้วก็สายก็ตามมาตรฐานนะครับก็คือสายสีแดงเป็นบวก สีดำเป็นลบนะครับ เพื่อความชัวร์ก็วัดให้ดูเลยก็ได้ครับนี่ครับ อ่า วัด ด้านนอกก่อนครับนี่ผมจะวัดที่ขอบนอกนะครับนี่นะฮะขอบนอก แล้วก็จิ้มที่ จิ้มที่สีดำ อ่าสีดำขีดอ่าเข็มกระดิกขึ้น เข็มขึ้นก็แสดงว่า สายสีดำเป็นขั้วลบนะครับจะต่อกับด้านนอกนะครับ แล้วก็สายสีแดงอยู่ข้างในก็จะเป็น บวกนะครับไม่ต้องวัดก็ได้นะฮะข้างในเป็นบวกนะครับข้างนอกเป็นลบ สีดำนะครับ แล้วก็จะต่อแจ็คไฟเลี้ยงนะครับนี่นะครับ ต่อให้ถูกขั้วนะครับไม่ถูกขั้วนะครับ แอมพังนะฮะอ่า สีดำ เป็น ลบนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟเลี้ยงสิบสองโวลต์นะฮะ จากอะแดปเตอร์หรือว่าเป็น แบตก็ได้นะครับอ๋อระวัง แบตเตอรี่ก็ได้นะครับ อ่า วี ซี ซี นะครับตัวนี้เป็นขั้วบวกนะครับ โอเคนะครับ ไฟเลี้ยงได้แล้วนะฮะ นี่นะครับไฟเลี้ยงได้แล้ว ต่อไป ลำโพงนะครับ นี่นะครับลำโพงผมเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่ฮะ ลำโพงก็ตามมาตรฐานนะครับ จะมี L ลบ L บวก R ลบ R บวกนะครับ ต่อได้เลยนะครับ อ่า L บวก สายสีแดงอ่า L บวกสายสีแดง L ลบสายสีดำ อ่า ต่อไป ต่อไปด้านขวานะครับ R บวกสายสีแดงนะฮะ แล้วก็ R ลบนะครับ สายสีดำนะครับ R ลบ สำหรับลำโพงที่จะนำมาต่อนะครับควรอยู่ในเลนส์ สี่ถึงแปด โอห์มนะครับ โอเคครับต่อสายเสร็จแล้วนะฮะมาต่อไฟเลยนะครับป้อนไฟเลยนะฮะ แอมป์ตัวนี้จะไม่มีวอลลุ่มนะครับเพิ่มลดตามเครื่องเล่นหรือว่าโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เพราะว่าต่อเข้าโดยตรงนะครับกับจุด Input นะครับ ก็ผมก็จะใช้อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ สิบสองจุดหก โวลต์ หนึ่ง แอมป์ ในการทดสอบนะครับ แล้วก็นี่นะครับแล้วก็เสียบเลยนะฮะ เสียบไปก่อนเลยปุ๊บ แล้วก็เสียบอะแดปเตอร์ครับ อ่าไฟติดแล้วนะครับนี่นะฮะ ไฟติดแล้วนะครับ จะมาแตะ Input ดูนะครับ นี่นะครับ วิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับ นี่นะครับลำโพง แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นี่นะครับก็ดังสองข้างนะครับนี่นะฮะ ดังสองข้างแล้วนะครับ ตัวนี้จะ เสียงดังเลยนะฮะเพราะว่ามีวอลลุ่มนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าการประกอบนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับในการต่อนะครับมีเสียงนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็จะลองเปิดเพลงดูนะครับ อ่านี่นะครับผมจะเปิดจากโทรศัพท์นะครับ เสียบแจ็ค นะครับ เสียบแจ็คเลยนะฮะ อ่า มีเสียงดังนะครับ เปิดเพลง นี่ครับ
Taste all the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปนะครับสำหรับนัก ดี ไอ วาย มือใหม่นะครับเพิ่งเริ่มต้นนะครับในการประกอบแอมป์จิ๋วหรือว่า จะประกอบตู้ลำโพงบลูทูธนะครับในขั้นต่อไปนะฮะถือว่า แอมตัวนี้นะครับเป็นแอมที่ราคาไม่แพงนะครับไว้ซ้อมมือฝึกมือในการหัดต่อนะครับต่อไฟต่อสายลำโพงยังไงนะฮะ ซึ่งแอมตัวนี้ผมใส่ลิงก์สั่งซื้อตรงใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับเผื่อสนใจนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ